นี่เธอเป็นความหวังของหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเธออย่าซ้ำ ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน Channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นมากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม และวันนี้นะครับพี่ไบค์ก็จะมาแกะนะครับ Hairdorables Series ใหม่ Scent Series ซึ่งเป็นซีรีส์ที่กลิ่นหอม และเป็นตุ๊กตาผมใหญ่เหมือนเดิม วันนี้นะฮะก็จะเป็นของน้องแอมอีกแล้วนะครับซึ่งน้องแอมวันนี้จะให้พี่ไบค์แกะทั้งหมด 12 กล่องด้วยกัน และมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะซ้ำกับล็อตเดิม และซ้ำในล็อตหรือไม่อันนี้เพชรกำลังภาวนาว่าขอไม่ให้ซ้ำเลย ไม่ว่าจะเป็นล็อตเก่าหรือล็อตนี้นะครับอ่ะมาดูกันก่อนคือตัว Hairdorables Scent Series เนี่ยเขาทำออกมานะครับจะเป็นกล่องจากกล่องกระดาษเนี่ยพัฒนามาเป็นกล่องพลาสติก พอเราแกะเสร็จปุ๊บสามารถเอาตุ๊กตาเก็บกลับเข้าไปได้นะครับซีรีส์นี้นะครับเขาก็จะทำกล่องมาทั้งหมด 2 สีนะครับจะมีกล่องสีม่วงกับกล่องสีฟ้านะครับซึ่งกล่องนะครับเขาก็จะสีต่างกัน แต่ตัวสะสมข้างในนะครับก็จะต้องลุ้นอยู่ดีครับก็คือไม่สามารถคาดเดาอะไรใด ๆ ได้เลยนะครับแต่ว่ากล่องเขาจะมีความน่ารักมากเลยนะครับจะมีหูหิ้วเป็นรูปเปียนะครับแล้วก็ตัวนี้นะเขาจะเป็นตุ๊กตาลุ้นนะครับ 11 เซอร์ไพรส์และมีแบบสะสมให้เราลุ้นถึง 39 แบบด้วยกันครับเอาล่ะจากคราวที่แล้วนะฮะที่พี่แกะไปจนแบบว่าเล็บฉีกเลยพี่ไบก็เพิ่งจะฉลาดขึ้นมานะครับน้องๆว่าจริงๆแล้วเขามีนะครับรอยเส้นประอยู่นะฮะข้างๆแบบนี้นะครับให้เราฉีกง่ายๆแบบนี้เลย มาดูกันนะครับว่ากล่องแรกของล็อตนี้เราจะได้ตัวอะไรนะครับซึ่งพี่ไบนะภาวนาให้น้องแอมได้ ultra rare นะครับวิธีการเปิดง่ายๆเลยนะครับเราก็เปิดแบบนี้เลยนะครับฟรีออกมาจะเจอกล่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งจะอยู่ตามซองแต่ว่าอันนี้นะคะล็อตนี้ทั้งหมดเลยจะเป็นของน้องแอมเพราะฉะนั้นพี่ไบจะยังไม่แกะอุปกรณ์จะแกะแค่ตัวดูก่อนนะเผื่อว่าถ้ามีทรงมีซ้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่ไบก็จะสามารถแลกกับเพื่อนๆน้องๆหรือว่าพี่ๆนะครับที่มาแกะที่ร้านพี่ไบได้ส่วนตัวด้านหลังกล่องตรงนี้นะครับเป็นฉากนะครับซึ่งฉากตัวนี้ก็สามารถนำตุ๊กตานะครับมาเล่นได้เลยหมายความว่ากล่องเนี่ยไม่ต้องทิ้งเป็นขยะอีกแล้วนะฮะสามารถเก็บตุ๊กตากันฝุ่นได้ด้วยนะครับและตัวแรกที่เราจะลุ้นกันนั่นก็คือตัวอะไรเอ่ยมาดูกัน หุยเป็นผมสีแบบชมพูอ่อน น้องๆครับตัวนี้คือฟีบี้ครับซึ่งฟีบี้นะครับจะเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับไม่เคยออกมาเลยใน Hairdorables แล้วผมสีสวยมากนะครับไฮไลท์ผมสีแดงตาสีเขียวนะครับแล้วก็ชุดน่ารักมากกลิ่นหอมมากๆเลยแต่พี่ไบร์ทไม่รู้ว่าคือกลิ่นอะไรอะกลิ่นแบบหอมๆหวานๆนะครับเอามาดูใบ checklist กันนะครับนี่ไงฟีบี้เขาจะเป็นหนึ่งใน3ตัวละครใหม่นะครับ1 2 3นี่ฟีบี้คือตัวนี้นะครับน่ารักมากเลยแล้วแบบสะสมทั้ง39แบบคือน่ารักทุกแบบเลยครับน้องๆมาต่อกันกล่องที่2นะครับกล่องเมื่อกี้จะเป็นสีม่วงนี่ไปขอแกะกล่องสีฟ้าบ้างนะครับอ่ะเราก็กดตรงนี้เลยโอ้ยแกะง่ายแล้วอันนี้คือจริงๆแล้วอ่ะพี่ไบก็ยังโง่อยู่นะคือมีน้องแคนนะฮะน้องแคนกับน้องปุ้นนะมาบอกพี่ไบนะครับวิธีการแกะที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าตรงข้างบนเนี่ยเราก็อย่าไปดึงออกนะครับเราก็ใช้กรรไกรตัดเลยนะครับง่ายกว่าจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลถ้ามีกรรไกรนะฮะก็ใช้กรรไกรเถอะ อ่ะมาลุ้นกันนะครับ กลิ่นหอมมากเลยตัวที่สองของล็อตนี้จะเป็นทาดาดาดา เนลล่านะครับเนลล่าตัวนี้ซ้ำหรือเปล่าไม่รู้พี่ไบจำไม่ได้แต่กลิ่นเหมือนแตงโมหรือกลิ่นแบบ splash splash หรือกลิ่นดอกไม้อันนี้ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าเป็นเนลล่าที่ผมยาวมากๆและผมเขานุ่มมากผมเขาจะไฮไลท์สีขาวสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินนะครับซึ่งผมแบบหนาอลังการมากครับน้องๆดูสิกลับมาที่สีม่วงนะครับ ตื่นเต้นมากเลยอะ ขอให้อย่าซ้ำนะขอให้อย่าซ้ำตัวนี้นะครับทาดาดาดา อะไรอะหุยผมสีน้ำเงินขาวแซลลี่หรือเปล่าใช่เลยนะครับแซลลี่นะฮะเป็นน้องโอ้โหผมอลังการมากแต่ตัวนี้คุ้นๆจังเลยอะไม่มั่นใจว่าได้ซ้ำหรือเปล่านะครับตัวนี้คือแซลลี่นะฮะเป็นผมแบบเหมือนผมมาม่านะครับผมหยิกๆซึ่งเขานะครับจะไฮไลท์สีน้ำเงินแล้วก็สีขาวโมน่าเขาเป็นแบบโมน่าแบบปากจุ๊บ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 ด้วยนะครับ หอมมาต่อกันเลยนะครับกับกล่องสีฟ้า อันนี้ได้ stand สีชมพูนะครับลุ้นกัน1 2 3อุ้ย อันนี้กลิ่นแบบ bubble gum เลยอะกลิ่นอะไรอะฮะน้องๆเห็นผมสีรุ้งอะหรือว่าจะเป็นน้องเรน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 เย้ ได้น้องเรนซ้ำไหมอะอุ้ยไม่น่าซ้ำนะเหมือนเรนตัวนี้ยังไม่เคยได้เลย oh my god ยังไม่เคยได้กลิ่นหอมมากนะครับน้องเรนตัวนี้คือแบบเหมือนมัดจุกมา3จุกนะครับเป็นจุกสีน้ำเงินสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับส่วนผมคือเป็นผมลนๆแล้วแบบน่ารักมาก oh my god คือตอนนี้เดี๋ยวตัวเรนเนี่ยเขาจะออกมาเป็นซีรีส์ inspiration มาจากคิตตี้ซึ่งน่ารักมากแล้วตัวนี้ก็คือมีความคล้ายคลึงกับตัวนั้นนะฮะคือผมอลังการมากๆเลยนะฮะชุดก็น่ารักมากๆชุดเขานะครับก็จะเป็นแบบว่ามีลายก้อนเมฆสีขาวแบบนี้โอ้โห ลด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 มาต่อกันกับกล่องสีม่วงเราจะสลับไปไล่ๆไปแบบนี้นะครับ อันนี้เราได้เป็น stand สีน้ำเงินนะฮะน่าจะอยู่กลุ่มที่3นะครับคือเขาจะมีแบบ3คลับไงซึ่ง stand ของแต่ละคลับนะครับเขาก็จะสีไม่เหมือนกัน ผมมีความสีบอลบอลน่ะน้องๆมีใครรู้แล้วหรือเปล่าใครรู้พิมพ์เร็วว่าเป็นตัวอะไรผมสีบอลบอลแบบนี้เป็น ถูกต้องเบลล่านะครับอุ้ย my god ตัวนี้เหมือนยังไม่เคยได้เป็นเบลล่าที่สวยมากเอ๊ะหรือได้แล้วเอ๊ะหรือยังไม่ได้เอ๊ะกลิ่น splash เลยอ่ะกลิ่นแบบกลิ่นของความสดชื่นนะครับซึ่งเป็นเบลล่านะครับผม twintail เอ้ยอันนี้เหมือนซ้ำเลยเหมือนซ้ำไหมเหมือนซ้ำเนาะแต่คือจะบอกว่าเป็นเบลล่าที่น่ารักมากๆเลยเพราะว่าผมเขาเป็น twintail เหมือนเซเลอร์มูนแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเขาจะงอยทองกวาวอะไรแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ชุดน่ารักมากๆเลยโอ้โหเป็นแบบกางเกงขาสั้นอ่ะตอนนี้ที่แกะมานะยังไม่เจอตัวที่ซ้ำกันเลยในล็อตนี้นะฮะแต่ซ้ำกับล็อตที่แล้วหรือเปล่าจำไม่ได้เดี๋ยวพี่โกจะมาบอกตอนหลังอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้พี่โกกำลังทำโพยอยู่นะครับว่าของใครมีอะไรแล้วบ้างยังไม่มีอะไรแล้วบ้างนะครับกล่องสีฟ้านะครับอันนี้ได้ stand สีเขียวสีเขียวน่าจะอยู่แก๊งที่2ไหมหรือแก๊งแรกจำไม่ได้อะดูกัน ชึบเป็นผมสีเขียวๆลูกรักลูกรักใครหลายๆคนเลยนะหลายๆคนชอบแกะได้ตัวนี้นั่นก็คือชาแด น้องฮาร์โมนีนะคะฮาร์โอ้ oh my gosh Oh my gosh โอ้โห ผมฟูได้ใจมากแล้วชุด Oh my god ชุดสวยมากคือชุดเขานะครับจะเป็นเหมือนสูทซึ่งสูทเนี่ยก็จะเป็นสีเหมือนสีเลอะๆแล้วก็จะมีแบบ glitter ด้วยนะครับเท่มากๆเลยคือเหมือนเป็นชุดไปงานดนตรีหรืออะไรสักอย่างซึ่งไม่ได้เป็นหัวฟูธรรมดาแต่เขานะครับจะถักเปียตรงนี้มาด้วย <sighs> กลับมาที่กล่องสีม่วงคือจะบอกว่าคลิปนี้แกะมันมาก พร้อมแล้วนะอันนี้เป็น stand สีฟ้ากลุ่ม Splash นะครับโอ้ยเราได้ Splash แล้วเราจะได้ Splash ซ้ำไหมอะน้องๆลุ้นจังเลยชึบ ชึบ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 เอ๊ะ เป็นผมสีฟ้าอ่อนฟ้าเข้มแซลลี่หรือเนลล่าแซลลี่หรือเนลล่า เนลล่าครับน้องๆโอ้มาว้ายตัวนี้ยังไม่เคยได้เป็นเนลล่าแบบ twintail นะครับแล้วก็เป็นผมแบบผมปล่อยแต่ว่ามีมัดจุก2จุกนะคะเป็น bun แบบ bun สองข้างนะครับแล้วก็ชุดเหมือนเป็นชุดว่ายน้ำอะเป็นชุดว่ายน้ำสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีแบบโพกผ้าด้วยมาต่อกันสีฟ้า เฮ้ยจ้ะฮะ Splash อีกแล้ว Oh my gosh Oh my gosh เป็นอะไรล่ะ จะซ้ำไหมเฮ้ย เราเห็นสีรุ้งรุ้งเราเห็นสีรุ้งรุ้งน้องๆดูครับเราเห็นสีรุ้งรุ้งอีกแล้ว ได้น้องเรนนะครับ เรนสวย สวยมากเป็นน้องเรนที่ผมนิ่มมากนะครับแล้วผมเขาจะเป็นในลอนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูข้างบนเขาไฮไลท์นะครับเป็นสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินนะครับซึ่งเป็นสีหลักของตัวน้องเรนนะครับแล้วชุดน่ารักมากคือชุดนะครับจะเป็นสายรุ้งแล้วก็มีก้อนเมฆสีขาวอยู่ตรงนี้ โหยอยากได้อ่ะน่ารักจังเลยกล่องรองสุดท้ายของสีม่วงนะครับ ตอนนี้คือยังไม่ซ้ำเลยSplash อีกแล้ว พี่ไปเจอ Splash บ่อยมากนะครับลุ้นกัน1 2เอ้ย น้องๆพี่ไบร์ทแอบเห็นข้างหลังซ้ำแล้วนะฮะซ้ำตัวนี้เลยตัวนี้นะเพราะฉะนั้นตัวนี้พี่ไบร์ทไม่แกะดีกว่านะครับเพราะว่าซ้ำนะครับเดี๋ยวเอาไว้แลกนะเพราะว่าตัวที่เราเอาไว้แลกกันที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นของใหม่เท่านั้นนะครับมาต่อกันที่กล่องรองสุดท้ายของสีฟ้าจะเป็นอะไรปะอ๋อ Splash อีกแล้ว Splash Splash แอบขอดูแอบขอดูอุ๊บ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 ไม่ซ้ำในล็อตนี้ครับไม่ซ้ำในล็อตนี้นะครับไม่ซ้ำในล็อตนี้มาดูกันเห็นละเห็นผมนะครับมีสีชมพูสีเขียวแบบนี้นะฮะน้องๆคิดว่าเป็นตัวอะไรคอมเมนต์บอกก่อนเร็วเร็วเร็วก่อนเพชรจะเปิดเร็วนับ1 2 3เปิดแล้วนะ จ้าดา น้องดีดีนะครับน้องดีดีสุดสวยของเรานั่นเองนะครับกลิ่นหอมมากแล้วจะบอกว่าผมดีดีตัวนี้นิ่มมากๆนะครับแล้วมีไฮไลท์ทั้งสีเขียวสีชมพูเข้มและชมพูอ่อนแล้วผมนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆโอ้โหหน้ามานะครับอลังการและชุดเป็นสีชมพูแล้วก็มีลายเชอรี่แล้วก็มีระบายนะครับเป็นสีชมพูน่ารักมากใครชอบแนวหวานๆนะบอกเลยว่าน้องดีดีไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนเอาละครับว่าน้องเหลือกล่องสุดท้ายระหว่างกล่องสีม่วงและกล่องสีฟ้าให้น้องพิมพ์มาว่าอยากให้พี่ไบค์แกะกล่องสีไหนก่อนมาพิมพ์มาเลย
ฟ้าม่วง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 
ไหนดูซิฟ้าเหรออ่ะโอเคแกะฟ้าก่อนก็ได้นะครับสีฟ้ากล่องสุดท้ายแล้วนะ อย่าซ้ำเลย Stand Splash อีกแล้วอ่ะ oh my god อย่าซ้ำเลยได้โปรดอย่าซ้ำนะขอร้องตัวนี้อย่าซ้ำลุ้นกันพร้อมนะครับน้องๆ1 2 3อุ้ยทำไมตัวนี้แกะยากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราเห็นความผมสีม่วงด้านใน แล้วเป็นแบบม่วงเข้มนะคะเป็นแบบม่วงเข้มหรือว่าจะเป็น ตัวละครใหม่จริงๆด้วยนะครับน้องเอมิลี่นะคะน้องเอมิลี่เป็นสาวเอเชียนะครับเป็นสาวเอเชียที่ไถผมข้างๆมาด้วยนะครับเท่ไหมเท่ไหมแล้วผมนะเขาจะมีไฮไลท์ระหว่างสีน้ำเงินเข้มนะครับแล้วก็สีม่วงซึ่งตัวชุดเขาก็จะเป็นชุดเหมือนสูทกางเกงขาสั้นนะครับแล้วก็เป็นสีม่วงมี glitter วิงวิงด้วยแล้วหน้าเขาจะเป็นหน้าแบบอาหมวยนะมีความจิกเล็กๆคือจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่พี่ไบร์ทอยากจะได้อีกตัวหนึ่งเลยนะฮะจริงๆแล้วอ่ะทั้ง3ตัวที่เป็นตัวละครใหม่ก็อยากได้นะเพราะยังไม่เคยมีเลยเอาล่ะกล่องสุดท้ายก็คือกล่องสีม่วงนี่เธอเป็นความหวังของหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเธออย่าซ้ำเธออย่าซ้ำทุกคนช่วยภาวนาให้พี่ไบร์ทด้วยใครช่วยภาวนาพี่ไบร์ทกดหัวใจสีม่วงพิมพ์หัวใจสีม่วงมาเยอะๆเพื่อภาวนาให้พี่ไบร์ทไม่ได้ตัวซ้ำนะฮะจริงๆแล้วเป็นของน้องแอมแต่ก็พี่ไบร์ทจะลุ้นไปด้วยนะครับ Stand Splash อีกแล้ว oh my god โอ้ลุ้นมากตอนนี้คือลุ้นจริงๆนะครับพร้อมละ ฮึบเฮ้ยน้องๆครับเป็นโทนสีผมที่พี่ไบร์ทไม่เคยแกะได้มาทายกันนะฮะว่าเป็นตัวอะไรเฮ้ยผมมีความเขียวเข้มๆทาดา oh my god ตัวละครตัวใหม่ครับเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยเราได้ตัวละครตัวใหม่ครบเลยมาดูกันดึงไม่ออกครับน้องๆตอนนี้ดึงไม่ออก คือผมนางมีความเป็นแบบสกอตไบรท์นะครับคือผมอลังการมากชุดนางสวยมากคล้ายๆแบบพลาสติกนะครับแล้วก็แบบเป็นเลื่อมๆสีทอง oh my gosh แล้วหน้านางนะครับแซ่บแล้วก็เท่มากๆเลยเท่ากับว่าวันนี้นะครับพี่ไบร์ทได้ตัวละครใหม่เอ้ยน้องแอมนะครับได้ตัวละครใหม่ครบทั้ง3ตัวเลยทั้งน้องชาไทย น้องใบเตย แล้วก็น้องมันม่วงนะครับ มาหมดเลยน้องขนมขนมนะครับ แล้วแบบเป็น 3 ตัวละครที่สวยแซ่บแล้วก็น่ารักมากๆเลย และนี่คือผลงานในวันนี้นะครับ เราดูแล้วว่าเราซ้ำอะไรบ้างก็จะมี 2 ตัวนี้นะครับ ที่ซ้ำกับที่เคยแกะเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ กับวันนี้ก็คือซ้ำตัวนี้ที่แกะในวันนี้ ส่วนตัวใหม่ที่ได้ในวันนี้นะครับ ก็จะมี Symphony Harmony Sun and Rain Cherry Cherry Didi Garden Sage Sunbeam Nella Featuring Phoebe Sally Gorn Banana Bubblegum Lane So Extra Emily บอกเลยว่าซีรีส์นี้ทั้งหอม และน่ารักทุกตัวเลยครับน้องๆ ใครอยากจะแกะสนุกๆ แบบนี้นะฮะ ก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ PonyTHShop ได้เลย วันนี้นะฮะ ใครชอบพี่ไบค์แกะมันๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ยังมีคลิปสนุกอื่นๆของพี่ไบค์กดดูได้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ และกดติดตามตรงนี้ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ไบค์ด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณน้องแอมและพี่หนึ่งนะที่เลือกมาให้ แล้วก็น้องแอมที่ให้พี่ไบค์แกะสนุกๆแบบนี้นะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแกะครั้งแรกนะครับ กดตรงนี้เลย
และใครอยากจะได้ตัวที่ซ้ำนะฮะ สามารถมาขอซื้อได้เลยนะครับ <laughs>